สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มกระบะ รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นกระบะ 4 ประตูสายสันทนาการที่ครบเครื่องเรื่องลุย ไม่ว่าจะเป็นตรวจการเข้าป่า ลุยสวนได้หมดครับ ที่สำคัญราคามือสองณปัจจุบันเร้าใจมาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุดผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
Mitsubishi Triton Double Cab 3.2 GLS 4 Wheel Drive ขอขอบคุณ TT Premium Car ที่รถมาให้รีวิว ใครสนใจติดต่อได้ตามนี้ครับ และคันนี้ลุงมาให้ดูแบบเดิมๆ แห้งๆ นะ ใครชอบรถแนวนี้ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ Triton หรือในต่างประเทศรู้จักกันในชื่อ L200 เป็นรถในกลุ่ม Compact Truck หรือว่า Pick Up ของทางค่าย Mitsubishi ซึ่งเป็นรถที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ปี 1978 มาจนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนครับ เจนที่ 1 L020 ในปี 1978 เจนที่ 2 K00 K10 ถึง K30 ในปี 1986 เจนที่ 3 K50 K70 ในปี 1996 เจนที่ 4 KA KB ในปี 2005 และเจนที่ 5 KJ KK KL ในปี 2015 ครับ โดยทั้ง 5 รุ่นนี้มีขายในบ้านเราทั้งหมดนะครับ โดยเจนที่ 1 เราจะเรียกกันเล่น ๆ ว่า L200 เจนที่ 2 เรียก L200 Cyclone เจนที่ 3 เรียก Strada เจนที่ 4 เรียก Triton และเจนที่ 5 เรียก All New Triton ครับสำหรับลุงถือว่าเป็นกระบะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ตอนเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยมุมมองของเขาจะอยู่ในเรื่องของความแรง และก็สืบเนื่องมาประมาณเจนที่ 2 ถึงเจนที่ 3 ครับ เพราะมันถูกเข้าไปแข่งในแรลลี่โลกด้วย แต่หลังจากนั้นเริ่มเปลี่ยนมาในแนวสปอร์ต มีความเร้าใจมากขึ้น และออปชั่นครบครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mitsubishi Triton Double Cab 3.2 GLS 4 Wheel Drive เจนที่ 4 รหัส KB8 อันนี้คือโฉมตรงรุ่นนะครับ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2005 จนถึงปี 2015 และคันนี้จดทะเบียนในปี 2005 ครับ ถือว่าเป็นกระบะที่แรงที่สุด และแรงบิดเยอะที่สุดในยุคนั้นครับสำหรับฉายาในบ้านเราจะเรียกว่าโฉมปลัดขิกนะครับ ลองดูจากหน้าตาและนึกภาพเอาเองละกัน มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างหนักครับ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 3.2 ลิตร รหัส 4M41 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 165 แรงม้า แรงบิด 351 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีดครับ โฉมนี้ในบ้านเราจะมีเครื่องยนต์เยอะมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดดีเซล 6 เบนซิน 2 และ CNG 1 ครับ เพลทและ label ที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง 3 จุดครับ 1 2 และ 3 ครับ บนฝากระโปรง 1 จุดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 12.8 วินาที Top Speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.9 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น leaf spring หรือว่าเป็นแหนบนะครับ ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum พ่วงด้วย ABS EBD BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 245 70 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 265 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางแบบ All Terrain นะครับ ขนาด 265 75 16 ทำให้รถสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 200 มิลลิเมตร ถ้าใช้งานโดยทั่วไปถือว่าเพียงพอครับ น้ำหนักรถ 1.75 ตัน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 50 กิโลกรัม มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.75 ยาว 5.18 สูง 1.77 เมตร ฐานล้อมีความยาว 3.0 เมตรครับ โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style Pick Up Platform KB Platform ครับสำหรับโฉม Double Cab นะครับ วิธีการดูว่าเป็นรถก่อนปี 2011 หรือว่าหลังปี 2011 ให้ดูที่กระบะท้ายครับ ถ้าเป็นก่อนปี 2011 มันจะโค้งลง แต่ถ้าเป็นหลังปี 2011 มันจะเป็นท้ายเรียบครับ ถังน้ำมันมีขนาด 75 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ แต่ปัจจุบันต้องเป็นน้ำมันดีเซล B7 มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอก กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Mitsubishi ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ และตกแต่งด้วยสีมิลเลเนียมหรือว่าสีเงินเงา เฉพาะในตัวขับ 4 จะมี label เกี่ยวกับการใช้งานเกียร์อยู่ที่ด้านขวาครับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บาน ช่องเก็บเอกสารและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ไฟ welcome light หรือว่าไฟ ground light จะมีที่ประตูทั้ง 4 บานครับ label ที่เสา B จะมีอยู่ 1 จุดครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จริง แต่มีแป้นพักเท้าเป็นแบบพลาสติกมาให้ครับ ช่องเสียบ OBD2 อยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน และที่เปิดฝากระโปรงหน้า ไฟตัดหมอกด้านหน้า ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยร่อน มักจะเจอในกรณีรถที่จอดตากแดดบ่อยๆ และนานครับ ปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้น ลง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 4 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวามือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลหน้าจอเป็นสีฟ้า สมัยนั้นดูแปลกตาอยู่พอสมควรครับ แบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา วัดรอบตรงกลางคือไมล์ความเร็วได้ถึง 200 ขวามืออุณหภูมิและน้ำมันครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ดูล้ำสมัยครับ ถ้ามองว่าเป็นรถในยุคนั้น ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ทำได้ดี เวลาใช้งานจริงสะดวกครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ ตกแต่งด้วยสีมิลเลเนียม ใช้งานมาเกือบ 20 ปีแล้ว ซีดลอกครับ ตามสไตล์ของรถออฟโรดนะครับ ด้านบนจะเป็นถาดวางของ พื้นเป็นพลาสติกทำรอยกันลื่น อันนี้จริงแล้วเขาเอาไว้ยันตัวครับ เวลาที่เราเอาเข้าไปลุยออฟโรดแอร์แบ็กมีมาให้แค่ลูกเดียวครับ หน้าจอหลักถือว่าเป็นจุดเด่นของรถ 4 wheel ค่ายนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ 3 หน้าจอ อันแรกจะเป็นเวลาครับ อันที่ 2 จะเป็นอัตราสิ้นเปลือง อันที่ 3 จะเป็นเข็มทิศบารอมิเตอร์ แล้วก็อัลติมิเตอร์ครับ แต่ก็จะมีอาการประจำรุ่นจอลอกอย่างที่เห็นเป็นทุกคันนะครับ ด้านล่างเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณ 2 นิ้วฟุตครับ พื้นที่โดยรวมเป็นขนาดทูดินนะครับ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ ระบบแอร์ให้มาแบบพื้นฐานนะครับ ปุ่มกดมือหมุนง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อันนี้โหมดการปรับอากาศ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ 4 ระดับ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิ ปรับอากาศภายในภายนอก ลุงติอยู่นิดนึงครับ ไม่มีปุ่มเปิดปิด Air Compressor มาให้ สามารถหาซื้อได้นะครับ ราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 150 จนถึง 200 บาทสำหรับสายไฟเนี่ยมีเดินมาให้แล้ว สวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่ตำแหน่งด้านซ้ายมือของพวงมาลัย สีสันเห็นได้ชัดเจน แต่ถ้าคนไม่คุ้นเคยรถจะหายากครับ วิทยุเดิมจากโรงงานมีขนาดวันดินครับ เป็นแบบวิทยุ CD แล้วก็ MP3 ที่เขี่ยบุหรี่ และที่จุดบุหรี่ครับ ช่องเก็บของกระจุกกระจิก และที่เก็บปากกา พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีดครับ การใช้งานก็เหมือนปกติโดยทั่วไปครับ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้เป็นแบบ part time นะครับ สามารถเปลี่ยนในขณะที่รถวิ่งอยู่ได้ หรือเราเรียกกันว่า Shift on the fly นะครับ แต่ความเร็วต้องไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวา วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ 2 ช่อง แต่แบ่งออกเป็น 2 ขนาดครับ อันเล็กเนี่ยเอาไว้สำหรับใส่แก้วกาแฟร้อนนะครับ ใหญ่สุดที่ใส่ได้ประมาณ 12 ออนซ์ ด้านหลังขนาด 30 32 ออนซ์ใส่ได้ครับ แต่จะคลอนนิดนึง มีช่องเสียบ power outlet มาให้อีก 1 ช่อง ยุคนั้นถือว่าใจป้ำนะครับ ถัดมาไม่ควรเรียกที่พักแขนนะครับ เป็นเก๊ะเก็บของมากกว่า เพราะว่ามันต่ำครับ ถ้าเราจะเท้าแขนเนี่ยตัวต้องเอียงเลย ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ พื้นด้านล่างรองด้วยพรม ที่พักแขนทางด้านขวามือ เป็นพลาสติกก็จริงครับ แต่มันให้ตัวได้นิดหน่อย ความรู้สึกในการเท้า ไม่ได้ถึงกับดี แต่ไม่ลื่นครับ ระยะกับพวงมาลัยดีครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้ามีขนาดใหญ่ครับ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง พื้นด้านในเป็นพลาสติกครับ คู่มือติดรถจะเป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์2สีสำหรับค่าภาษีรายปีในปัจจุบันอยู่ที่ 3,850 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ มีที่เก็บแว่นมาให้1ช่องครับ พื้นด้านในรองด้วยพรม ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ แยกฟังก์ชันการใช้งานกันชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟห้องโดยสารครับ ม่านบังแดด วัสดุกองแกงครับ ด้านซ้ายมือจะมีกระจกส่องหน้ามาให้1บาน ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้3อันครับ วัสดุบุหลังคา ส่วนตัวลุงว่าดีครับ เบาะที่นั่งคนขับ โดยรวมทำได้ดีครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นกระบะในยุคนั้นนะ วัสดุเป็นผ้าหุ้มครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นผ้าลาย บริเวณด้านข้างเป็นผ้าทึบ แต่มันระบายความร้อนได้ดีครับ ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบนั่งสบายครับ พนักพิงปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้สบาย หัวหมอนปรับความสูงได้4ระดับ ปรับเอนมาด้านหน้าไม่ได้ก็จริง แต่องศาดีครับ รับกับศีรษะเวลาใช้งานจริงดี เบาะด้านข้างคนขับ เป็นแบบปรับมือได้4ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่ประมาณกึ่งกลางกระจกพอดีครับ เลครูม จุดที่แคบที่สุด 4 นิ้ว พื้นที่วางเท้า ออกแบบได้ดีก็จริง แต่ลุงมีความรู้สึกว่าตัวคอนโซลนะครับ มันใหญ่เกินไปนิดนึงทำให้เวลาที่เราเหยียดเท้าสุดแล้วเนี่ย มันจะมีระยะห่างจากคอนโซลแค่ 2 นิ้วครับ headroom 2กำปั้นกับอีก 2 นิ้วครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ 80% ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับ แต่ด้านหลังไม่ติดเสาซีนะจ๊ะ แผงประตูแถว 2 วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดครับ มีช่องเก็บของมาให้ด้วย ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ แต่เวลาใช้งานจริงไม่สะดวกครับ พอด้านบนนะครับเป็นที่พักแขนหรือมือเปิดประตู ถ้าเอาของที่มีขนาดใหญ่ใส่เข้าไป มันเกะกะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้า ไม่มีกระเป๋าใส่กระสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ ตรงนี้ใจร้ายมากครับ เบาะที่นั่งแถว 2สำหรับลุงถือว่าดีมากครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูที่เบาะแถว 2 นั่งดีที่สุดในยุค ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบนั่งสบาย ความสูงดีครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดีสำหรับรถกระบะนะครับ องศาของเบาะพิงที่นั่งดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 องศา หัวหมอน พอใช้งานได้ครับ ปรับความสูงได้ 2 ระดับ Headroom มีอยู่1กำปั้นกับอีก1นิ้วครับ Legroom มีอยู่1กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี รางเบาะด้านหน้าสูง สามารถสอดเท้าได้สุด เปลี่ยนอิริยาบถได้ครับ มีที่พักแขนมาให้ด้วย กว้างแต่สั้น เนื่องจากว่าเป็นรถกระบะ4ประตู ตรงนี้เข้าใจได้ครับ ความรู้สึกในการเท้ามันจะแน่นหน่อยครับ มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้2ช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกครับ สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ทั้ง2ช่องได้ก็จริง แต่ใช้งานพร้อมกันไม่ได้ครับ เพราะมันจะติดบริเวณด้านบน ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 ไม่มีหัวหมอนมาให้ครับ พนักพิงแข็ง เพราะว่าเป็นที่พักแขนด้วย แต่เบาะนั่งดีครับ นุ่มสบาย เป็นรถขับหลังก็จริง แต่อุโมงค์เพลาขับไม่ใหญ่นะครับ พื้นที่เนี่ยลุงไม่สามารถวางเท้าได้ ฉะนั้นการแชร์พื้นที่วางเท้านั่งตรงนี้ถือว่าดีที่สุดครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่พอนั่งได้ครับ เด็กนั่งสบายกว่า ด้านหลังเบาะแถว 2 เป็นที่เก็บเครื่องมือแล้วก็แม่แรงครับ วิธีการเปิดก็คือดึงสลัก แล้วก็เอนเบาะมาครับ ตัวเบาะไม่สามารถพับราบได้นะครับ เวลาใช้งานไปนานๆแล้วเกิดเสียงดัง ให้ลองมาดูที่ตัวนี้ครับ พลาสติกมันคลอนทำให้รถวิ่งแล้วมันเขย่าเกิดเสียง หาอะไรพันก็เงียบแล้วครับ เบาะแถว 2 ไม่สามารถพับเป็นแบบแนวตั้งหรือว่า tall mode ได้ทำให้เสียความอเนกประสงค์ไปนิดนึงครับ ฝาท้ายมือเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถล็อกกุญแจได้ ฉะนั้นไฟท้ายหายง่ายครับ เพราะถอดน็อตแค่ 2 ตัวเอง พื้นที่เก็บสัมภาระ 985 ลิตร ถ้าเรามองว่ามันเป็นกระบะแบบสันทนาการ ลุงว่าโอเคครับ เดินทาง 5 คน พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดนี้เหลือๆครับ ข้อดี 1. เครื่องเกียร์ ทนทาน ซ่อมง่ายไม่จุกจิก อะไหล่หาไม่ยากครับ 2. ระบบช่วงล่างเป็นแหนบก็จริง แต่ไว้ใจได้ไม่ร่อน ถ้าเทียบกับรถในยุคเดียวกัน 3. ออปชั่นดีมาก คุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ครับ 4. ห้องโดยสารนั่งสบายทั้ง 2 แถว โดยเฉพาะแถว 2 ดีที่สุดในกลุ่ม 4 ประตูครับ 5. เป็นรถกระบะ 4 wheel แบบ 4 ประตูที่ราคาดีมาก ต่ำที่สุดที่เคยเจอ 200,000 บาทครับ ข้อเสีย 1. รูปร่างหน้าตา ตามฉายาปลัดขิก โดยส่วนตัวแล้วแต่ความชอบครับ 2. อัตราการกินน้ำมัน ถ้ารถติดหนักเปลืองมาก 3. ระบบเบรกเป็นแบบ 2 จังหวะ ต้องเหยียบย้ำอีกทีนึงรถถึงจะหยุดนะครับ หลายคนไม่คุ้นเคยเลยไม่ชอบ แต่สำหรับลุงว่าดีครับ 4. พวงมาลัยในรอบต่ำดี แต่ในความเร็วสูงเบาไปนิดนึงสำหรับลุงครับ 5. พื้นที่กระบะเล็กที่สุดในกลุ่มยุคนั้น แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถแบบกระบะ 4 ประตูสันทนาการ ลุงว่าโอเคครับ อาการประจำรุ่น 1. หน้าจอหลักเสื่อม มัว เป็นฝ้า สามารถเปลี่ยนฟิล์มด้านหน้าได้ครับ หลักร้อยถึงพันนิด ๆ ขึ้นอยู่กับที่ 2. ช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบมีเสียงดัง โช้คเดิมติดรถจากโรงงานรั่วง่ายครับ 3. ชุดแหลกพวงมาลัยมีเสียงดัง คลอนเวลาที่เราหมุนครับ 4. ระบบระบายความร้อน อุณหภูมิขึ้นสูงกว่าปกติ ส่วนใหญ่มักจะเจอเวลาที่เราเอาไปลุยออฟโรดครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือเขาเปลี่ยนวาล์วน้ำให้มันเปิดในอุณหภูมิที่ต่ำลง 5. เฟืองท้ายหอนเกิดได้จากหลายสาเหตุ ต้องรื้อดูครับว่าเกิดจากอะไร 6. เกียร์หลุดหรือว่าเข้าเกียร์ไม่ได้ ก่อนที่จะเอาไปเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้ลองเช็คเบ้าเกียร์ก่อนที่เป็นพลาสติกว่ามันเสียหายหรือไม่ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 11-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-11 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ คู่เปรียบ 1. Toyota Hilux Vigo 2. Isuzu D-Max 3. Mazda BT50 4. Ford Ranger 5. Nissan Navara และ 6. Chevrolet Colorado ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ 650,000 จนถึง 810,000 บาท ราคามือสองณปัจจุบัน ลุงเคยเห็นต่ำสุด 200,000 ครับ มากสุด 330,000 ตรงนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะจริง ๆ ครับ แต่ถือว่าเป็นรถ 4 wheel เกียร์ธรรมดาที่ราคาน่าสนใจมาก ๆ กับ Mitsubishi Triton Double Cab 3.2 GLS แบบ 4 Wheel Drive ต้องยอมรับว่าเป็นรถที่กินน้ำมันครับ แต่ถ้าคุณมองข้ามเรื่องนี้ได้ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีความน่าใช้งานเป็นอย่างมาก เพราะสมรรถนะการขับขี่ดี ช่วงล่างดีมีความอเนกประสงค์ และอย่าลืมว่ามันเป็นรถกระบะ 4 ประตูที่นั่งสบายที่สุดในกลุ่มจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ลุงยืนยันว่าเป็นแบบนี้ การใช้งานโดยทั่วไปดีมาก และเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุณไปได้ทุกที่สู้ได้ทุกดอย เอาเป็นว่าใครที่หารถประเภทนี้ใช้งาน บอกเลยว่าตอนนี้ราคาน่าสนใจมากๆ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mitsubishi Triton นะครับ ตัว Double Cab 3.2 GLS โฉมแรกเนี่ย โดยส่วนตัวลุงชอบมาก และตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของไลน์แล้วนะ เพราะเป็นเครื่องยนต์ 3.2 นะครับ Turbo Intercooler Common Rail นะครับ DID การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย อัตราเร่งดีครับ แรงบิดดี ตอบสนองกับการใช้งานได้ดี แต่คนติดในเรื่องของ ค่าน้ำมันครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่ามันน่าใช้งานมากนะครับ พอดีว่าตอนนี้มันเป็นช่วง กลางปีนะครับ ถ้าเป็นปลายปีไม่แน่ครับ คันนี้อาจจะโดนในกวนลุงซื้อไป เอาไว้ใช้ท่องเที่ยวตอนสิ้นปีก่อน แล้วค่อยขายออกมาอีกทีหนึ่ง เพราะราคามันไม่ตกครับ สบายใจได้ ช่วงล่างถ้ามองกับกระบะด้วยกันเองก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะกระเทือนกระแทกบ้าง แต่ยุคนั้นก็ยังทำได้ดีกว่าบางค่าย ถ้าเรามองว่าเป็นรถกระบะนะ แบบเน้นนั่งนะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยฟังก์ชันออปชันดี การใช้งานโดยทั่วไปยังดี อุปกรณ์การใช้งานโดยรวมดีครับ ในงบประมาณนะครับสำหรับลุงเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน 250,000 ถึง 270,000 น่าจะหารถประเภทนี้มาใช้งานได้ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตลาด ยังไงก็ไปต่อง่ายกว่าครับ